การดาวน์โหลดหรือการสื่อสารทางจิตสู่จิต การสื่อสารทางจิตไม่ใช่รูปแบบของการใช้เสียง หรือเปล่งออกมาทางกายภาพ แต่เป็นรูปแบบของความคิดที่ชาญฉลาดที่เราใช้ในการสื่อสารออกไปด้วยจิตของเราเอง เมื่อจิตเราสงบ ไม่กลัว ไม่ฟุ้งซ่าน เช่น ในตอนที่เราหรือใครสักคนกำลังมีปัญหา พอเราให้ความรู้สึกเป็นกลาง แล้วตั้งสติ ใช้ความคิด แล้วอยู่ๆก็รู้จักการแก้ปัญหาได้ดี หลากหลายมาก ในบางครั้งเราอาจคิดไปว่า เราคิดไปเองหรือเปล่า แต่นั่นไม่ใช่ เวลาที่เราสื่อทางจิต เราจึงต้องไม่ใส่ความคิดมากแบบนั้น เพิ่มเข้าไป ให้ฟังอย่างเดียว และเชื่อมั่นในตัวเองว่า นั่นคือคำตอบที่เข้ามา ออกมาเป็นการเขียนโพสต์ การพูดแบบสร้างสรรค์ การวาดภาพ การออกแบบการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ เป็นต้น คำตอบที่ได้นี้คือการสร้างสรรค์ และวิธีการแก้ปัญหา อันชาญฉลาดของแต่ละคน ไม่ใช่ความคิดที่เพ้อเจ้อไปเอง มีความชัดเจน เป็นคำตอบที่เราต้องการรู้ และแก้ปัญหาในขณะนั้นๆ อย่างมีเหตุผล และนี่คือการดาวน์โหลด ข้อมูลที่ใช้ในการทำงาน ทำหน้าที่ การแก้ปัญหาต่างๆนี่แหละ คือการสื่อสารหลักที่เหล่าปรมาจารย์ บีอิง หรือมนุษย์ต่างดาวที่ต้องการช่วยเหลือชาวโลก เพราะพวกเขาไม่สามารถที่จะลงมาตัวเป็นๆ ให้เราเห็นพูดคุยได้ นอกจากบางคนที่ลงมาเกิด แล้วจดจำอดีต ความเดิมได้จริงๆ พวกเขาต้องการช่วยเหลือให้เอาข้อมูล ข่าวสาร ดาวน์โหลด เชื่อมต่อโดยผ่านมนุษย์ เพื่อให้ทุกคนมีความสามารถที่ชาญฉลาด แบบไหลลื่น ได้อัปเดต ข้อมูลมีหลักการ มีเหตุผล เราต้องมีความเชื่อ ยอมรับสิ่งนั้นให้ได้ 100% ในขณะที่โลกของเรากำลังก้าวสู่การปรับเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ระดับพลังงาน ความถี่ของโลกของเรากำลังถูกปรับให้มันสูงขึ้นไป ความทรงจำต่างๆของเราไม่สามารถลบออกไปได้ และจะวกกลับมาให้เริ่มจดจำสิ่งต่างๆได้เมื่อถึงเวลา คนที่จำอดีตได้ความทรงจำเก่าของเด็กที่เยาว์วัยบริสุทธิ์มักมีตอนอายุแรกเกิดถึง 6-7 ขวบ หลังจากนั้นความทรงจำเก่าก็จะลบเลือนจางไปตามอายุที่เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากความกดดันต่างๆ ทางด้านสิ่งแวดล้อมที่เข้ามาทำให้มีพลังด้านลบมากขึ้น เลยทำให้ขาดความมั่นใจในตัวเอง บีอิ้งแห่งแสงต่างดาวและเหล่าปรมาจารย์ต่างๆ จึงส่งสารบอกให้ทุกคนเพิ่มพลังงานการสั่นสะเทือน ความถี่ที่ดี คือความถี่สูง และอยู่ในอารมณ์ที่เป็นบวก เมื่อเราอยู่ในอารมณ์ที่ดี ร่าเริง สดใส จะสังเกตได้ว่าเราจะมีความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ออกมาได้ดีกันอย่างมากมาย มีความเข้าใจในจิตใจของคนอื่น และรู้ใจคนอื่น เมื่อเราเชื่อมต่อกับตัวตนของตนเองได้ เราจะมีความมั่นใจในตนเอง กล้าแสดงออก กล้าหาญ ไม่กลัวสิ่งใด มีความเป็นครุ มีความเป็นจิตวิญญาณชั้นสูง ทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จได้
ง่าย เพราะเราทุกคนคือพระผู้สร้าง โลกของเราจะสวยงามน่าอยู่ มีแต่ความสุขสมบูรณ์พร้อม ด้วยพลังงานการคิดและการสร้างสรรค์ของพวกเราทุกคนนั่นเอง ด้วยรักโดยบูสเดย์